ป๊าดไม่น่าเชื่อ บอสบิ๊กให้รถมารับทีมงานโตเกียวมิวสิก ที่อยู่ค่ายเพื่อที่จะไปงาน meeting คืนนี้ ป๊าดบอสคือจัดหนักจัดเต็มครับแท้ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
โอ้ยรถมาได้ใส่เนาะครับเนี่ย
แถวบ้านบอสพลาน้องหาน
ป๊าดชัว โอ้ย สวัสดีครับ
ค่ะ
มาครบทุกคนแล้วเนาะ
ครบแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ครบแล้ว
ดูนะครับผมจะพาไปเบื้องหน้าสุคน น้องลูกว่า อันนี้เพียมินเข้มแข็งเพียผู้ อันนี้น้องเจนนี่ อันนี้เชฟอาหารสุดอร่อยของเราพี่ผู้เหมือนกัน อันนี้น้อง
ลงทะเบียนครับ
ฝ่ายทะเบียนนะครับ
ค่ะ เยี่ยมค่ะ
อันนี้ เจ้าเก่าเวลาเดิม อันนี้น้องสายลมต้นผู้ดังตาม อันนี้ น้องเมย่า แม่ตะปู อันนี้ ชื่ออะไรครับ
น้ำพู
น้องภู ครับผม เราจะเริ่มเดินทางกันไปที่กทมนะครับวันนี้นะครับ เพื่อที่จะไปงาน meeting นะครับบาสแอนบอสเทสคาเคสเนี่ยครับเฮ็ดถึงมาก รถคันบางใหญ่ ขอบคุณบอสนะครับ
เขาไปลอยมีอะไรกันแล้วหรอ
แม่นครับบอส
โอ้ย ยังมีเสียงดังไหลเด้อ
ได้ครับ เขามีอะไรกันแล้วสิ้นแววเสียแล้วหัวใจของเรา สมองเลอะเลอะเลือนใจสะเทือนเมื่อเพื่อนมาให้ข่าว ว่าเธอกับเขา ลึกซึ้งก็ดึงคืนได้ เสียดายที่เคยพักดี5-6 ปีที่ลงทุ่มเทกายใจ พอเขาเข้ามาคำสัญญาไม่มีค่าใดๆส่งพี่พ้นทางใจ ทำได้ง่ายได้นอนามา
ในหลังคาในหลังคาเต้นเด้อผู้สาวข้างในหลังคาเด้อในเสาน่ะเด้อ ในนี่น้ำเด้อ
ใจเคยตั้งบัดเธอหันหลังก็เลยห่างพังมุน ใจเคยตั้งบัดเธอหันหลังก็เลยห่างพังมุน เข้ามาลุ้นมีบุญห่วมเจ้าอร่อยเข้าอยู่นำ ไอ้ผู้ซ้ำกะนำจอนควงหาทวงสัญญาแต่ข่าวมามันกลัว ตกโลกรักนะเคยตั้งตารอ แต่วันนี้โน ความรักพี่โดนจอดยา ความดีที่เคยสร้างไว้พอเขาเขียนใจพี่หมดความหมายเลยนะ พี่วิ่งบอลให้น้องขึ้นเคียงข้างโดนเจ้าปลีกทางฟังรักเดิมสองเรา ใจรอเจ้าบัดเธอมีเขาก็เลยจอยเหมือนทาใจรอเจ้าบัดเธอมีเขาก็เลยจอยเหมือนทาความเขามาใส่ตาเบิ่งไอ้ละทั้งละเยยไหลและยันเขาผู้นั่นระเบิดอยู่ถึงดาวยามใจเฮาในนังเหงาซึมเสือ เฝ้าชะเง้อแต่เธอไม่หันมองมา มันไร้ราคาเสียแล้วผู้หมดความหมาย ได้เพชรลืมพลอยได้เงินร้อยเงินบาททิ้งไป รางวัลที่เธอเคยให้คือใจที่แสนเย็นชา เขามีอะไรกันแล้วสิ้นแววจะร้องให้เธอคืนมา ต้องทนช้ำใจ ผู้หมดความหมายโดนหัวใจเธอฆ่า เป็นหนูลองยามีค่าเพียงขั้นบันได มา ความหมายที่เคยมีกับเจ้า ความหมายที่เคยมีกับเจ้า บัดนี้เขาเผาอายเป็นคุณ เธอเขาส่วนเหลือมควรหักอายเหลือว่าอายแต่ทับผมแค่เป็นลมเมื่อได้ฟังข่าวเธอกับเขาเหมือนเงาชิดใกล้มีอะไรลึกเกินแยกออกที่ถูกล็อกให้เป็นคนนั่งเขามีอย่างนอกกันแล้วเขามีอย่าง นอกกัน แล้ว